สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชม Mazda CX-5 นะคะ ซึ่ง CX-5 คันนี้นะคะ เดินทางมาติดตั้ง Roof Box นะคะ และคุณลูกค้านะคะได้เลือก Roof Box ขนาด 700 ลิตรนะคะ แน่นอนค่ะ ขนาด 700 ลิตรนะคะ จุสมใจคุณลูกค้าอย่างยิ่งนะคะ และรูปทรงของ Roof Box คันนี้นะคะ ให้ชมค่ะ รูปทรงที่เราคัดเลือกมานะคะ คัดสรรมาให้คุณลูกค้านะคะ ต้องสวย ต้องทันสมัย ต้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวทันสมัยเห็นไหมคะ และที่สำคัญนะคะตัว Roof Box นะคะ เปิดได้ 2 ฝั่งค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะจอดรถทางด้านซ้ายนะคะ ก็สามารถเปิดนำสัมภาระขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย หรือคุณลูกค้านะคะจะจอดรถทางด้านขวานะคะ ก็สามารถนำสัมภาระขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะคะ มีกุญแจล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เปิดด้วยระบบโช้คอัพเช่นเคยนะคะ หนาแข็งแรงกันแดดกันฝนได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ทรงนี้สวยมากเลยค่ะ ทุกทรงนะคะที่ทางเราคัดสรรมาจัดจำหน่ายนะคะ สวยแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ว่ารถรุ่นนี้ติดทรงไหนสวยติดขนาดไหนดีนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ หรือ add ไลน์พูดคุยกันได้นะคะที่ @SCR4x4 นะคะ หรือจะทักมาหน้าเพจก็ได้ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ที่เบอร์ติดต่อนะคะ 0992825922 หรือ 0969824289 นะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ดูแลการติดตั้งอย่างใกล้ชิดนะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ